กดแบบแกล้งๆ
กดแบบแกล้ง
ได้ก็ดีไม่ได้ก็แบบไม่
สวัสดีครับพวกเรา POPS eSports Thailand นะฮะกับรายการเกลือไม่เกลื
เย้
อ ผมปอนะครับ
สวัสดีค่ะจอยค่ะ
ครับอยู่พวกเรามาแล้วทั้งหมด9สัปดาห์สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่9คงจะต้องบอกว่ารอติดตามคอนเทนต์ใหม่ของพวกเราต่อไปอีก
แล้วยังไงเอ่ย นั้นแปลว่าคอนเทนต์นี้จบลงที่ EP นี้เหรอ
เฮ้ย
ก็ถือว่าบอกเลยละกันเนาะว่านี่ก็เป็นเทปสุดท้ายแล้วนะคะของเกลือไม่เกลือแต่ว่ามันไม่ท้ายที่สุดหรอกเพราะว่าเราก็จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆเนี่ยมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมตลอดเวลา
อ่ะฮะ ใช่ วันนี้ Genshin Impact Genshin Impact มีตัวละครใหม่เข้ามาชื่อว่าลูลูยูรุ
ลูเลียน
รูฮะ อูล่า
<laughs> วูลาวูลา
ลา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 ไปทะเลฮุเลฮุเล
<laughs> วูเลวูเล
เมื่อกี้กลับมาก่อนกลับมาที่
ค่ะ
EULA กับ Genshin ก็เราก็โพสต์ไปเมื่อวันจันทร์เหมือนเดิม
ใช่
ให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันมาคอมเมนต์กันว่าอยากให้ตัวละครที่เข้ามาตัวต่อไปเนี่ยเป็นธาตุอะไร
ง่ายๆเลยอ่ะ
เนี่ยเราก็มาดูคอมเมนต์กันนะครับที่มาคอมเมนต์กันตั้งแต่วันจันทร์มาจนถึงวันนี้นะครับวันศุกร์นะฮะคุณทิมคุโมโกะนะฮะอยากให้เป็นธาตุไฟฟ้านะฮะ
ค่ะ
อาชอนนะฮะ
ของหนูเป็นคนนี้ละกันคุณเศรษฐวุฒิเขาบอกว่าอยากได้อาวุธได้ EULA แล้วแต่ว่าหนูอะเลือกคอมเมนต์นี้มาเพราะอะไรรู้ปะ
เพราะอะไรครับ
หนูก็อยากได้เขานะเขามีความไปส่องมาหล่อมากดูสิ <laughs>
อ้าวนึกว่าอยากได้ EULA วันนี้มาทั้งหมด17คอมเมนต์ด้วยกันนะครับ
ซึ่งกงล้อเนี้ยก็เหมือนแบบเป็นดาบสองคมนะ
ครับ
ทำให้แบบคนได้แล้วก็คนเสียใจไปเยอะแล้วเหมือนกัน่
ใช เราจะอยู่กับกงล้อนี้เป็นอันที่สุดท้ายแล้วอะ
ซึ่งเราจะมาดูกันนะคะว่าวีคสุดท้ายนี่เนี่ยใครจะเป็นผู้โชคดีคนนั้น
ผู้โชคดีที่จะเข้ามาร่วมสุ่มนะฮะ
ลองเทสวงล้อไหมแบบรอบนี้ยังไม่เอาออกแล้วก็ยังไม่ได้
test นะครับ test แล้วไปแล้วไปแล้
มันยังหมุนดีมันยังดี
ว หมุนเหมือนเดิมหมุนเหมือนเดิมคุณคิวใช่ไหมคุณคิวงงไร
แต่ว่าคุณคิวอย่าเพิ่งดี้ใจไปอันนี้คือการทดลอง
ธาตุไม โทษคุณคิวบอกว่าเฮ้ยแงคือคุณคิวได้เรา test ไง
อ่ะรอบนี้เอาจริงแล้วถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเขาไม่ติดต่อกลับมาก็จะกลับไปหาคุณคิว
เอาจริงแล้วนะฮะ
ค่ะ
สุ่มจริงแล้วนะครับ3 2 1ไปอ่ะไม่โดน <laughs> ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไป
3 2 1ไป ไปแล้วไปแล้ว
ใครเอ่ย ว้าว
คุณคิวไหม
ยังไง
คุณชลวัฒน์ทวี ใช่ไหม
เอ๊ กับคอมเมนต์ที่ว่าอยากให้เป็นธาตุไม้ครับอยากรู้ว่าน้องจะเป็นตัวไหนเป็นธาตุที่ยังไม่มาตอนนี้
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะจอยคุยค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อชลวัฒน์ครับ
ชื่อเล่นว่า
ชื่อบอสครับ
คุณบอส
คุณบอลเล่นเกมนี้มานานหรือยังคะ
เออเล่นมานานแล้วครับแต่ว่าพอดีช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาไม่ค่อยได้เข้าไปเล่นเลยครับ
นานแล้วนี่คือเมื่อไหร่เมื่อวานเหรอคะ
เดี๋ยว
ไม่น่าจะใช่
ครับมีตัวละคร EULA หรือยังฮะ
ยังไม่มีเลยครับอยากได้มากเพราะว่าน้องน่ารักสวยมาก
เก็บอันเนี้ย
เอออันนี้ชมหนูเหรอคะ
เดี๋ยวเขาชมตัวละคร
อ๋อ
<chuckles>
งั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราให้ทีมงาน login เข้าไปดูนะครับเดี๋ยวคุยกับทีมงานต่อนะครับยินดีด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับคุณบอสคร
เอั
บ
อ
ก็โชคดีกันไปนะเขามีอยู่120
ฝาก แล้วถ้าเราเติมไปมันจะเป็นยังไงเอ่ย
นี่ไงประกายแห่งเกลียวคลื่นเราจะเติมคริสตัลให้นี่นะฮะ 3,000 บาทก็คือ 6,480 คูณ 2 เป็นหมื่นเลยนะแล้วโรที่เก็บไว้โอกาสได้สูงมากนะพูดตรง 12,960 Genesis Crystal
เยอะ เยอะมาก
เยอะมากนะฮะนี่เราจะอธิษฐานกันนะครับ
ค่ะ
เอาเลยไหมล่ะ
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยไหมล่ะไปแล้วยืนยันแล้วนะกด
โอ้
มาแล้วลำแสง
ได้แล้วเนี่ย
ไม่ได้อย่างนี้แสงไม่ได้
อ๋อเหรอมันเป็นยังไงอ่ะ
แสงมันต้องมีแบบแสงสีที่มันแบบแปลกสีทองผ่องอำไพ
ทำไมพี่ว่าต้องพูดว่าสีทองหน้าหนูด้วยคะไม่พอใจหรือเปล่าครับ8 สัปดาห์ที่ผ่านมา
สุ่มได้ประมาณ8ครั้ง
อ๋อไว้เหลืออีก7 ครั้งพี่ปอ
จากการคำนวณครั้งแรกเกลือไปแล้วนะจ๊ะ
อ่ะพี่ปอทีเดียวเลยพี่ปอไปอีก3พี่ปอ3หนูอีก3อ่ะ
ระบำแห่งเกลียวคลื่นไป พุ่งออกมาลูก พุ่งออกมาลูก ไม่มีสีเลยเฮ้ย
ไม่ใช่ค่ะธนูเวอร์
ตกใจอีกแล้วตอนนี้
อ่ะพี่ปอเหลืออีก2
นี่ได้ตัวละครใหม่3ตัวนะครับแล้วก็1,800แล้วนะ
ว่ายังไงเนี่ยพี่ปอเหลืออีก2 รอบแล้วพี่ปออ่ะแล้ว
เนี่ยพี่ได้อีกรอบเดียวไงเพราะเมื่อกี้พี่ไป3แล้วไง2แล้วจะไป3ระบำแห่งเกลียวคลื่นไป
อ๋อเหรอ
มัด
ไม่มา
ไม่ใช่ทีมงานบอกเลยว่าไม่ใช่ ไปแล้วมีกลิ่นแล้วมีกลิ่นแล้ว
มา คุณชลวัฒน์ขาจงเป็นพยานนะว่าเกิดรอบนี้หนูเปิดได้ปุ๊บคุณต้องเป็นอาเซียแบบเจ้าสาวไปสู่ขอคุณเศรษฐวุฒิให้
อาเซียทางเจ้าสาว
<laughs> ไปมา
สีทองไหมสีทองไหม
ไม่ทองเลยหนึ่งพี่ปอหนูว่ามันแบบเราเปิดอย่างเงี้ยโอ้เปอร์เซ็นต์ในการที่แบบมันจะเกลือสูงปะเพราะแบบชีฉลาดไงเราเปิดทีละ10ชีก็ปล่อยมาทีละ10เลย
แล้วเราทำไง
เราลองทีละอันไหม
โอ้โหได้อ่ะงั้นเดี๋ยวหนูเปิดทีละอันหนูเปิดก่อนหนูเปิดอีก
เออ
2-3 ครั้งเลยพี่ให้ได้ก่อนเลย160เองจิ๊บจิ๊บ ไม่มีสีทองเลยเปิดอันเดียว
ไม่มีสักสีเลยค่ะ
ไม่มีสักสีเลยดาว
มาแค่ฟ้าเลยค่ะ อ่ะพี่ปอเปิดต่อ
อ่ะอธิษฐาน1ครั้งพี่จะใช้คาถาเดิมระบำแห่งเกลียวคลื่น
หรือมันไม่ work วะเปิดอันเดียว
ตายละ เนี่ยกระบองอีกละ
เออ
กดไปกดมันนานตรงกดอันนี้แหละ
ไม่อยากให้เราแช่งมั้ง เนี่ยไม่มีซักทองอ่ะ
ผมไม่ว่าพี่ๆลุ้นอะไรกันคะ ลุ้นของในเกมสิคะลูกเอาครั้งเดียวอีกเหรอ
เอาครั้งเดียวก็ครั้งเดียวลองก่อน
อ่ะครั้งเดียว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 
อีกสัก2-3 รอบ
กดอยู่นั่นแหละครั้งเดียว
โอ้
ไม่ได้หรอก
มันไม่เห็นสักสีเนี่ย
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้หรอก
มันไม่มี ได้แล้ว ว้า เฮ้ยครั้งเดียวได้เลยวะ เฮ้ยมือพี่เหมาะเกมนี้มากเลยอ่ะ
เออ
พี่ได้แล้วอ่ะ
ระหว่างนี้ขอพักเบรกถามความรู้สึกคุณชลวัฒน์ก่อนได้ไหม
มาแล้วนี่ไงเขาบอกว่ามาแล้วนี่ไง
ฮัลโหลครับ
คุณบอสคะรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจครับกรี๊ดลั่นเลยเมื่อกี้
โอ้ยจริงเหรอ
กรี๊ดลั่นเลยขอฟังเสียงกรี๊ดแบบเมื่อกี้หน่อยครับ
ผมแบบว้าว
เลิศ ขออีกวูได้ไหมคะ เลิศ งั้นให้พวกเราเปิดต่อจนหมดเลยไหมคะหรือว่ายังไงดี
อยากให้เปิดอาวุธให้อีกอะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราเปิดอาวุธให้นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณบอสครับ
ครับผม
นี่เปิดอาวุธนี่ใช่ไหมสร้างสรรค์เซียน
5 ดาว
เอา5 ดาว
อ่ะพร้อมแล้ว
เอาเมื่อกี้พี่ได้แล้วพี่ให้จอยบ้างเผื่ออาวุธของจอยให้จอยออกอาวุธค่ะลูก
หนูขอเป็นเล็บเสือ
เล็บเสือดูจากสีแล้วน่าจะเป็นเล็บแมว ออกมาเป็นอีดาบนะฮะ
เอา10เลยไหม
อ่ะหนูเอา10พี่ไม่กล้ากด
เอา
แต่อาวุธ5 ดาวแสงสีทองมาแล้วเฮ้ย
ยังพี่ปอยัง
เฮ้ยดังเลยนะเนี่ยดาบกากออกบ่อยทองไหมลูกทองไหมเหลืออีก 2,500 นะไปแล้วสีทองมาลูกปลา เงียบกิ๊บ
ไปค่ะ Golden Crane ได้หรือไม่ได้
ได้ไหม โอ้ยเหนื่อยจริง
หรือว่าเราต้องวู้แบบคุณบอสก่อน
วู้ พี่ลองนะวู้ วู้ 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 ไม่ได้อะไรเลยเกลือเหลือเกิน
พร้อมนะคะกดแบบแกล้ง
กดแบบแกล้ง
ได้ก็ดีไม่ได้ก็แบบไม่
หนู เดี๋ยว โอ้โหพี่ยังตกใจ
ก็มันมีทองมาแบบปะแรมปะแรมมา
โอ้โห ตกใจ เบอร์ใหญ่มากเอางี้ทีมงานมากดให้หมดเลยไหมเหลือเท่าไหร่นะฮะเอาทีมงานทุกคนเลยมากดทีละคนเลยไปไปแล้วเชิญครับทีมงานไปครับทีละคน
ค่ะ
ไปเลยครับไปเลย
ให้บอกอะไรกับคนดูก่อน
ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ
อ่ะกดค่ะ
ยังไง
ได้ไหม
ไม่มีสีทองหรอกลูก
ไม่แน่
พี่พอรู้ได้ไงมันอาจจะโผล่มาตอนหลังก็ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไปเชิญ
ตกรอบ
มาไหนเธอกลับไป
ต่อไปมิสเนปจูนค่ะ ให้บอกความรู้สึกก่อน
ไทยแลนด์ค่ะ กดตรงนี้เหรอ
ใช่
กดเลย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 
ได้ไหม
ไม่ได้หรอก
มา
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ต้องมีสีทองต้องมีสีทอง
ต่อไปค่ะ
เดินไม้หมดครับเดินไม้หมดมาครับมาครับมาครับ
ให้บอกความรู้สึกหน่อย
รู้สึกอิจฉา
ทำไมคะ
ไม่ได้อะ ไม่อยากได้ใส่ชื่อไปแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ
ต้องรอลุ้นอยู่หลังจอเนี่ย
ยังไง
ลุ้นเนี่ยลุ้นอยากได้อ่ะ
ในทำท่าลุ้นสิ
กดไป
ไป
หรือว่าอาจจะได้หรือเปล่า
ถ้าได้
มีไหมมีไหมมีไหม
ขอให้ไม่ได้
อ่า
อะไร
ไม่ได้
เพราะว่าเราไม่ได้ไงเพราะ
ไม่ได้เลย
ไอ้แช่งเข้าไปซะงั้นเลย
เราไม่ได้
แบงค์มา
มาผู้อยู่เบื้องหลังของเราทุกคนนะคะ
นะครับ
อ่ะให้แบงค์กดเลยค่ะ
กดเลยฮะอธิษฐาน
ใช่อธิษฐานหนึ่ง
อธิษฐานหน่อย ดวงแบงค์เนี่ยมาตอน EP แรกสุดเลยนะเฮ้ยไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์เฮ้ย จบแล้วจบแล้ว
พี่แบงค์ออก EP ไหน EP นั้นได้ตลอดแสดงว่าซีซั่นหน้าเปลี่ยนพิธีกรค่ะ
เอ้ยปรบมือให้แบงค์หน่อย เฮ้ยดวงมันดีมากเลยว่ะ
คนที่เปิดได้ EP แรกและ EP สุดท้าย
ว้าย
โอ้โหสุดยอดมากนะฮะยินดีด้วยนะครับกับคุณบอสนะครับได้ไปเลยทั้งอาวุธแล้วก็ได้ไปทั้งตัวละครนะครับก็ยินดีด้วยสำหรับตัวละคร EULA นะครับแล้วก็อาวุธด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคสรุป EP นี้ไม่เกลือปิดท้ายอย่างสวยงาม
ไม่เกลือ ฝากไว้ก่อนเนาะก่อนจะปิดรายการ
ครับ ยังไงหลังจากจบรายการนี้ไปอย่างที่บอกนี่เป็นแค่การเริ่มต้นลูก
ใช่
เราจะเจอกันอีกในคอนเทนต์อื่นๆถัดๆไป
ใช่ก็รอติดตาม
ยังไงใช่ยังไงรอติดตามกันนะครับแล้วก็วันนี้เราสองคนก็ทำหน้าที่จนมาถึงตอนที่แบบว่าต้องส่งแล้วล่ะโอเควันนี้ผมปอนะครับจาก
ค่ะ
POPS eSports ครับ
ค่ะจอยนะคะแล้วก็พี่ทีมงานทุกคนจากรายการเกลือไม่เกลือค่ะ
ครับผม POPS eSports Thailand นะครับอย่าลืมติดตามเราด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่นะครับคอนเทนต์ต่อๆไปและรายการต่อๆไปวันนี้เราสองคนมาได้ดีแล้วไปก่อนสวัสดีครั
บ๊ายบายค่ะ
บ